ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว OD12 TV นะ อยู่กับเกม Palworld นะ อี พี สองแล้ว ก็นะ ก็อะไรอะ quest ผมก็ทำเสร็จ ไม่ไม่ได้ทำเสร็จหรอกก็ไปฟาร์มไปฟาร์มนอกรอบมา เออ มันก็ได้ประมาณนี้แหละ เออ ฟาร์มพวกให้มันมาทำโรงงานนรกให้พวกเรานะนะ <laughs> ประมาณนั้นแหละ เออ ผมก็ฟาร์มมาได้คร่าวๆนะ ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ ก็ ก็เหี้ยอะไร ก็ quest ขวาบนนั่นน่ะไม่ใช่องค์กรหรอกนั่นน่ะหอคอยนั่นน่ะครับ ใช่เราก็จะไปแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าจากพาวของพวกเราก็ ผมก็ไปฟาร์มมาคร่าวๆมันได้ประมาณเวลเวลเท่านี้แล้วก็จับตัวนี้มาแล้ว นี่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  นี่อ่ะไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> งออกไปอ่าตัวนี้นะ นี่จับมาสองตัวนะ ก็อะไรนะฟาร์มแล้วก็หาปลอกคอให้มันนะเนี่ยเนี่ยเป็น เอ่อปลอกคอเออปลอกคอใส่แล้วก็จับตัวนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยแล้วก็ใส่ปลอกคอให้มันเนี่ยครับปลอกคอที่ผมทำไว้แล้วก็มีปืน ไปก็ อี พี นี้เดี๋ยวเราทำอะไรก่อนดี เพราะว่าเราต้องเอ่อมาทำภารกิจตรงนี้ก่อนนะครับ ก็สร้างโต๊ะช่างคุณภาพหนึ่งแล้วก็สร้างโต๊ะยายุคกลาง ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะสร้างคลิปนี้ก็จะทำสองอย่างนี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็น่าจะถ้าได้ยาก็น่าจะขึ้นนี้นั่นขึ้นทุยขึ้นตรงนั้นได้ เออใช่ใช่ใช่แล้วก็อันดับแรกคือดูก่อนนะครับว่าผมเดี๋ยวเราออกจากม้าก่อนก็มียายุคกลางนะยุคกลางนี่น่าจะยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าน่าจะยังไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนเอ่อเดี๋ยวนะอันนี้เป็นไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เราจะสร้างอันนี้ก่อนนะครับ ก็คือขาดขาดเศษโลหะหนึ่งนะครับ ก็เอ้ยมันโลหะหนึ่งที่ไหนก็เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มโลหะนะครับเอ้ยมาดิเจ้าม้าไอ้บ้า เอ้ย มาดิเอาเรียกมันก่อน <laughs> เออ ขึ้นสีฟ้าเออ นะไป ก็เดี๋ยว ผมจะไปฟาร์มเล็กเหล็กกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีจับโปเกมอนนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าผมก็เปิดแบบมามาไม่เยอะมากละก็เปิดได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ใช่เดี๋ยวผมขอฟาร์มเหล็กก่อนนะครับ ก็นะ ฟาร์มเหล็กก่อน เพราะว่าผมจะทำโต๊ะนั้นก่อนแล้วก็ให้เวลเราขึ้นเนาะไปกันไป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 ก็ผมก็ต้องมาหา ผมว่าผมต้องหามอนที่มันโหดกว่านี้สักหน่อย เพราะว่าตัวนี้กับตัวเนี้ย ตัวเนี้ยผมเอาได้เป็นปืนเลยนะเว้ย เออ เป็นปลอกคอแล้วมันจะถือปืนได้ยะโคตรเท่ แต่ว่ามันต้องฟาร์มให้ให้เวลมันเยอะมากกว่านี้อีก เออ ใช่สำ สำหรับผมนะ แล้วก็ พวกพาวนี่ก็ต้องใช้อะไรหลายๆอย่างเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็โอเคได้สิบแปดอ่า แล้วก็อันดับอันดับต่อไปคือจะไปทำอะไร ก็เดี๋ยวเราไปจับโปเกมอนก่อน เราจะไปฝั่งไหนกันดี เออ นี่คือตัวอะไรอ่ะ คิงปาก้า คิงปาก้าเหรอ แต่เดี๋ยวผมหาหาที่ก่อน แล้วก็จะเดินไปฝั่งนี้แล้วเข้านี้นะครับ ตรงไปก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เฮ้ย ไม่ไม่ไม่เราเข้าดันก่อนดีกว่า โอ้เข้าดันก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีภารกิจให้เราเข้าไปนี่เนาะ อ่า อ่า เอาเลย สวย สวย มาเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ โอ๊ย ไอ้พวก องค์กร องค์กรแล้วก็ องค์กรเหรอฮะ ตบตีอาตายอ่ะ โอ้ยโอ้ยตบหัวสากกระเบือทุบกะ บานหน่อยไหมอ่ะเออสวยผมอ่าผมจะเอาตัวนี้ไปฟาร์มแทนนะครับนั่นแหละเฮ้ยมีเหล็กด้วยเอาเลยเอาเลยเอาเลยตัวนู้นตัวนู้น จัดการ จัดการ ผมจะเอาโปเกมอนเอ้ยไม่ใช่โปเกมอนพามาฟาร์มเออ เออเออเอาโปเกมอนมาฟาร์มอืมอืม เอ้าโปเกมอนเราหายไปไหนตัวหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว ขึ้นมาปรึดปรึด ปรึดปรึด ปรึด วู้ฮู้ ไอ้เหี้ยโคตรมัน อ่า นี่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 ทุบกระบาลใช่มันเป็นดันเฉยๆหรอน่าจะน่าจะเป็นแค่ดันเฉยๆนะครับหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ อาจจะอาจจะเป็นไปได้ เพราะมันมีแร่ขุดเฮ้ยหรือว่าเราต้องมาฟาร์มพวกขี้นี้ไปเอาตบตีตีตีเฮ้ย เอาล่ะเออช่วยกันตีช่วยกันฟาร์มให้ ต่อยหากันให้หมดเออสวยเดี๋ยวเรา มันก็น่าจะไม่มีอะไรหรอกมันอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อน หรือว่ามันเป็นแร่อ๋อเศษพาวเดียม เออเดี๋ยวเก็บขุดขุดไปด้วยดีกว่าเออเออเฮ้ย เฮ้ยตัวตูน มีกล่องอะไรอยู่ข้างข้างซ้ายเห็นไหมนั่นน่ะเห็นกล่องไหมครับท่านผู้ชมนั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนเราต้องมาฟาร์มกันเรื่อยๆแล้วก็ทำภารกิจไปด้วยนะผมก็เล่นนอกรอบไปเยอะเหมือนกันนะก่อนจะเล่นนอกรอบเอาล่ะ พวกมึงเตรียมตัวตาย ได้ได้ได้ โอเคขึ้นมาปรึ๊ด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  ปรึ๊ด <laughs> ตายสวย เฮ้ยมีของอะไรโอ้ได้ลูกธนูสิบแปดแล้วก็เหรียญทองคำแต่เราก็น่าจะลงดันไปสักพัก ไอ้พวกไอ้พวกขยะเออเตะเตะ ไอ้ดีก็บินวนเหลือเกิน <laughs> ก็เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปให้มันบ่อยแล้วถี่ขึ้นนะครับถ้ายังไม่เบื่อมันไม่เบื่อกันก็ดูไปเรื่อยๆแหละอืมนะครับ <laughs> พูดอะไรอ่ะเอาแล้วมันอืมไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ
Two thousand years later.
หอคอยหอคอยหอคอยไม่รู้ว่าน่าจะผมว่าน่าจะไม่น่าไหววะหรือไหวไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่แน่ใจน่าจะไหวแหละถ้าไม่ไหวก็ยังกระไรอยู่แหละไม่ไหวเดี๋ยวเราก็ก็คงตายเราจะเวลเยอะกว่าไหมหรือว่าเราแบบอาจจะสู้มันไม่ได้ <laughs> เราตายห่าเลยอะไรอย่างนั้นอ่าเข้าเลยไม่รู้ เจ็ดเค โอ้ย โอ้ย น่ารักเกิน นี่ นี่ โอ้ยแสบตา โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ยโซอี้ ชื่ออีโซอี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาไปตัว ตัวนี้ก่อนเลยโอเค จริงเลย เอาล่ะมึงเตรียมตัวได้เลยไอโซอี้ เออเฮ้ยโอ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 ้ย มันเป็นธาตุมันเป็นธาตุไฟฟ้าเอาเชี่ยกูลืม เป็นธาตุไฟฟ้าเป็นธาตุไฟฟ้าเอาเร็วเร็วเร็วเลยจัดการจัดการจัดการ จัดการมึงเชี่ยอะไรอีโซอี้โอ้ยโอ้ยโดนช็อต โอ้ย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  โอ้ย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  อ่าเอาไปมามาจัดการ เออ ผมลืมเอาลูกธนูมา เอามัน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 มันจะมันตีมันตีกวางอยู่มันตีกวางอยู่ช่วยกันตีช่วยกันตี น่าจะได้น่าจะได้เอามามึง โอ้ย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  เดี๋ยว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 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปตัวนี้แทนโอเค ขึ้นขึ้นโซน่า ขึ้นโซน่าทำเพี้ยอะไรไม่รู้ ตีเจ็ดแม่เริ่มมาเหลือสองพันแล้วเหลือไอ้สองพันที่อะไรสองหมื่น <laughs> เลยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พวกกูน่ะฟาร์มมาเพื่อมึงกูจะฆ่ามึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เอาตัวนี้แทนโอเคสวย จัดการจัดการจัดการ แป๊บนึงกูขอแดกยาขอแดกน้ำก่อน โอเคขอแดกน้ำพอมาแดกข้าวก่อน ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน โอ้ยเชี่ยมันเปิด เปิดเหรอฮะเปิดเหรอฮะ โอ้ยเฮ้ยตีตีไม่ค่อยเข้าตีไม่ค่อยเข้าตีไม่ค่อยเข้าอ่าแต่กูไม่มีลูกธนูอะทำไงดีอะ ฮึบ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยตาย ยา ยาเออช่วยกันช่วยกันช่วยกันตีแต่ผมไม่ได้เอาลูกธนูมาแม่ง อ่าเตรียมตัวเลย เดี๋ยวเอาเอากวางมาแทน เฮ้ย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  เฮ้ย เอามันกวางเอามันกวาง เออ เออเออเอาเปล่าเอาเปล่า กูขอขี่กวางก่อนมา <laughs> นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย ไอ้เชี่ยกวางตาย อ่า เออตีมัน เจะจะซื้อซาโซน่าทำเชี่ยอะไรล่ะ ผมว่าตัวเนี้ย มีประโยชน์สุด <laughs> โอ้ย ผมจะตายว่ะท่านผู้ชม เลือดมันครึ่งหลอดแล้วว่ะ เออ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  เดี๋ยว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 เออ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัว โอเคโอเคกูมีตัวฮิวไอสัตว์ โอเค เปลี่ยนตัวโอเคโอ้ยโอ้ย <laughs> ผมว่าเราไม่น่าสู้ได้ว่ะ มาท่านผู้ชม ผมว่านะเป็นอะไรที่แย่ที่สุดเราสู้ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะสู้ได้นะแต่ว่าผมว่ามอนเราต้องโหดกว่านี้ up skill ให้มันมากๆแล้วก็จับพาวไปเยอะๆผมว่านะ <laughs> เดี๋ยวขอตรงไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ย ยิงก่อนหนึ่งตัว สองตัวสองนัด สามนัด แล้วก็ จับเลย ไม่เอามึงอะ เฮ้ย ไอพวกไฟโอ้ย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  มีเวลสี่กับเวลสาม โอ้ยเจ็บใส่ฟ้ามันน่าจะเป็นดินหรือเปล่าแพ้แพ้ธาตุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเราต้องไปศึกษาเยอะๆอุ้ยแต่นี้อุ้ยที่นี่ก็สวยเหมือนกันน่ามาแบบว่าเออเขาเรียกอะไรนะน่ามาสร้างบ้านมากเดี๋ยวผมขอยิงตัวนี้ก่อนนะ <laughs> จับสองตัวพร้อมกัน เอ้ยมันก็เกินไปแล้วไอสัตว์เอ้ยจับไป <laughs> ตายสองแล้วดิเฮีย ผมขอยิงธนูไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย โอ้ย กดผิด เออจับเฮ้ย เอ้ยจับไม่ได้โอ้ยเฮียนี่ มึงออกไปจากกูเลยไปแต่ว่า skill มันแรงมากเลยตัวเนี้ย เรียบร้อย ไม่น่ามีปัญหาอะไร จับได้เลยมั้ง สวย เออจับไปอีกตัวพร้อมเลย โอเค เฮ้ยไข่ไก่ป๊อกป๊อก
A few moments later.
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยมันเป็นเทพเหรอตัวเนี้ยมันเป็น เหมือนในโปเกมอนเลยชื่ออะไรไม่รู้แต่ไม่ได้สนใจเปิดก่อน นี่ไอชุดเกราะธรรมดาโอเค เฮ้ยน้องทำอะไรอ่ะนิ่งติ้งติ้งติ้ง น่ารักมากเลยอ่ะดูดิ ติ้งติ้งติ้งเฮ้เฮ้น่ารัก โอ้ยน้องน่ารักมาก เราจะไปฝั่งนี้เพราะว่าเราจะไปไปฆ่าไม่ได้ไปฆ่าไปไปจับแพนคิงกันดีกว่าแพนคิงก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาเป็นซิลเลตก่อนโอเคแล้วไปซิลเลตก็ต้องไปตรงนี้แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ <laughs> มันอยู่ตรงไหนโอเคเอ่อคิงมันชื่ออะไรนะซิลเลตเราจะไปเราจะไปเอาซิลเลตก่อนคิงเลตคิงเลตตะละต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 ะ ตะตะตะ เอ่อขึ้นไปทางซ้ายนิดนึงอ่ะตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นฝั่งนี้ ไป ถ้าเป็นฝั่งนั้นก็น่าจะดีนะครับใช่ใช่ใช่ <laughs> ว้ายเหนื่อยจังเลย นี่ไงเจอแล้ว มาจับได้ปะ เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเวลา โอเคเดี๋ยวผมขอโอ้ย โอ้ อือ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 มันจับได้ปะเออได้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 มันจับได้มันจับได้ แต่น่าจะต้องใช้เวลาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  เจ็บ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  เจ็บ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  แล้วขอเวลา เอามา ไอ้เหี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จับได้อยู่จับได้อยู่สามสิบแล้ว เอ้ย ขอจับก่อนโอ้ยไม่ โอ้โห ไม่ พวกมึงก็จะโหดกันเกินอ่าเราไม่ได้อะไรเลยก็ต่อกันเลยดีกว่าเราจะไปหาคิงกันดีกว่า อ่ะเพราะว่าตอนแรกจะตัดภาพใช่ไหมผมก็ตัดภาพมาตอนที่อยู่บ้านเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ warp warp เออกดผิด teleport teleport ไปอยู่ฝั่งนู้นกัน teleport เสร็จแล้วก็ดูก่อนว่าเราจะไปแพนคิงกันก่อนขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ขอกินอาหารแป๊บขอกินอาหารแป๊บหนึ่งโอเคกวางเรานี่ไม่โคตรจำเป็นอะนี่มีทางขึ้นให้ด้วยไหนไอ้คิงมันอยู่ไหนนี่เหรออ่าหวัดดีไอ้หนุ่ม เค อันมันเป็นดันเหรออ๋อนี่ไงมันเป็นดันเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาเป็นตัวนี้มาฟาร์มแทนแล้วกันโอเค ขอจัดการก่อน โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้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 เวลก็ใกล้เคียงอยู่นะตัวนั้นมันอยู่ไหนวะ บอส บอสอยู่นี่บอสอยู่นี่ ช็อตไฟฟ้าเอ้าตายแล้วเหรอ โอ้ย ไหนวะบอสอยู่ไหน โอ้ย ขอไปนึง ยิงหน่อยยิงอะไรกูก่อนเออหิวเลย healing factor แล้วก็เอาเป็นโอ้ยโอ้ย โอ้เจ็บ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  โอเคจัดการเลยทั้งนั้นอะ โอ้ยมันเป็นบอสเหรอ โอ้ยเฮียสองเปอร์เซ็นต์ จะจับยังไงอะสองเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์จับไม่ได้ โอ้ยโอ้ย อืม อืมโอ้ยตายเลย โอ้ โหดร้ายตายเลย ก็ต้องขอตัวกันลาไปก่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะก็ อี พี นี้มันไม่น่ามีอะไรหรอกแต่เพราะว่ามันทำอะไรมันก็พังไปหมดเลยอะสำหรับผมนะก็คลิปหน้ามันอาจจะมันกว่านี้ก็ได้นะสำหรับผมนะเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องฟาร์มให้มันเยอะขึ้นนะครับถ้าอะไรนะถ้าผมพูดอะไรที่มันไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะบายจ้าวู้